ตอนนี้หนูอยู่ที่เขตบางกอกใหญ่ค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่วัดโมลีโลกยารามราชวรวิหารจะพามาดูตลาด เปิดใหม่กับบรรยากาศไทยๆอาหารของกินมากมาย กับตลาด วัฒนธรรม วัดโมลีค่ะ ตลาดแห่งนี้จะเปิด แปดโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวจากท่าเรือ ที่กำลังจะไปวัดอรุณราชวราม และจุดท่องเที่ยวต่างๆ บริเวณโดยรอบ เปิดรับนักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่นี่มีของกินมากมาย บรรยากาศเปิดงานวันแรก มีการใส่ชุดไทย ต้อนรับนักท่องเที่ยว มีการทำบุญเลี้ยงพระตอนเช้าชาวต่างชาติ ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีมาก อยากชวนทุก